ฮัลโหล ทุกคน เพียกต้านะ อยากให้ดูอาหารหนึ่งรายการที่เพียกต้าโปรดปรานมากนะคะเพียกต้าเพิ่งได้มาเมื่อกี้ในหมู่บ้านเขาขาย ในหมู่บ้านเพียกต้ามีอาหารเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานอาหารคาวเครื่องดื่ม ตั้งแต่โควิด ปีนี้ปีที่3เนี่ย ในหมู่บ้านอ่ะบางคน มีอาชีพขายอาหารอยู่แล้วก็มีบางคนไม่มีอาชีพขายอาหารแต่มีฝีมือทำเบเกอรี่พอทำเสร็จก็มีโพสต์ลงในกลุ่มหมู่บ้านเราก็ได้อานิสงส์ในการซื้อหารับประทานได้ง่ายมากเมนูที่จะโชว์ให้ดูคือแทนแทนแทน อันนี้คือข้าวเกรียบปากหม้อซึ่งข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยในหมู่บ้านเพกต้านะคะทำไม่บ่อยเพราะว่าคนทำเนี่ยมีอาชีพเหมือนกันปกติจันทร์ถึงศุกร์ทำงานเพราะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเขาไม่เหนื่อยคิดว่านะเขาก็จะโพสต์ว่าจะทำแล้วเขาจะ limit order นะคะวันนี้ได้มาน่ากินมากนะคะสีสันนะคือเขาจะเขียนไปเลยว่าสีส้มทำจากแครอทสีเขียวทำจากใบเตยสีเหลืองทำจากสีฟักทองนะคะแล้วสังเกตมันจะมีทุกสีอยู่แล้วนะคะมีอัญชันด้วยนะคะแล้วก็โรยด้วยกระเทียม ข้างในนี้มีน้ำอยู่นะคะเมื่อกี้เพิ่งชงมาเคยทำวิดีโอลงให้ดูแล้วน้ำผึ้งผสมขิงแล้วก็ใส่มะนาวนะคะอร่อยมากผัก เยอะมากเอาเป็นว่ากินให้ดูดีกว่าผักที่กินก็จะมีใบชะพูนะผักชีผักกาดหอม ผักกาดขาวกินเยอะแยะมากมายข้าวเกรียบปากหม้ออร่อยมากนะจ๊ะขอบอกขอชิมหนึ่งคำก่อนนะเอาแต่ละสีวันนี้มาแต่ละสีพอ สีส้มก่อนแครอท จะบอกว่าของเขาอร่อยจริงกว่าจะได้กินไม่ได้บ่อยต้องกินกับพริกด้วย พริกขี้หนูผักกาดหอมกินตามเลยต่อด้วยใบเตย อัญชันดีกว่าอัญชันใกล้มีกระเทียมโรยเยอะอัญชันต่อนะคะสีนี้อัญชันสี ออกน้ำเงินน้ำเงิน อร่อยนะ ใบชะพูตาม อร่อย อร่อยเวอร์วัง กินกับผักด้วยแหละอร่อย อร่อยมากสีเหลืองฟักทอง งอก อร่อยจริงจังพริกหน่อย ผักด้วย เขาขายไม่แพงด้วยนะกล่องละ35 บาทเอง3 กล่อง100นานๆเขาจะออกมาขายทีเพียกต้าก็จะซื้อ3 กล่องเลยอย่างน้อย กินให้หายอยากผักชีหน่อยนะ ชอบกินผัก ต่อไป ใบเตย กินกันจริงจังอ่ะ อร่อยมาก เราเจอ เขาทำแบบหลากหลายและชอบอ่ะ ให้กินผัก ให้พี่ต้ากินผัก ข้าวเกรียบปากหม้อกินกับอะไรก็อร่อยข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ย จะกินกับผักอะไรอ่ะก็ได้หมดแหละไส้เขามันจะออกหวานๆหน่อยๆเมื่อเรา กินข้าวเกรียบปากหม้อลงไปแล้วก็ตามด้วย ผัก หรือว่า จะเป็นพริก อันนี้สีขาวแล้วนะสีธรรมชาติ รสชาติดีหมด เยี่ยม กินครบทุกสีละ เดี๋ยวพี่ต้ากินต่อเหลืองฟักทองส้มแครอท ฟ้าน้ำเงินอัญชันเขียว ใบเตยสีขาวก็คือสีแป้งธรรมชาติไม่ได้ผสมจะบอกว่ามีสีชมพูด้วย จัดเลยอีกหนึ่งชิ้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อีกหนึ่งชิ้นท่านผู้ชม อิ่ม อร่อยด้วยอิ่มด้วย หันมาเจอใบเตยขอเพิ่มใบเตยอีกชิ้นหนึ่ง กินไปเล่นไป ไก่โอ๊กไก่โอ๊กเดี๋ยววันนี้จะไปให้สมาชิกน้องหมาหน้าหมู่บ้าน ซื้อมาให้เขา โอเค อันนี้เดี๋ยวจะกินต่อ ได้ของอร่อยไงเอามาให้ดูปากมัน วันนี้พี่ต้า มีความสุขแล้วได้กินของอร่อยบ๊ายบายอิ่มอร่อยปากมัน บ๊ายบาย